ไหนขอดูหน่อยครับผมว่าตัวละครประจำเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นเดือนแห่งการลอยกระทงนั้น จะโหดเช่นไร อู้เสกมาเป็นดาวอย่างนี้เลยเลย ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับผม ดาวเลื่อนด้วย แต่ทำไมถึง ลุงก็นึกว่าดาวมันจะก่อสร้างดาวมันไม่ก่อสร้างนะครับผม น่าแปลก ให้ความรู้สึกเหมือนพื้นที่ดวงจันทร์ของเจวอลเลย อะไรอ่ะ ดาวทำไม มีดาวเป็นล้านดวง แล้วผมจะทำอะไรเขาได้เนี่ย ผมคนเดียวจะสู้ไหวเหรอครับ
랜드마크 건설.
ปาระเบิดไปแล้ว เอ่อ ผมต้องมาตรงนี้เหรอครับ
랜드마크 건설.
แล้วผมก็ต้องดูดเขาเหรอ ผมดูดแถว เฮ้ย ทำไมผมไม่ไปข้างหน้าเขาวะ ผมลืมได้ไหมล่ะ เออ ก็สลายทิ้งไปเลยครับผม เอ้า ไม่เสกด้วยขี้โกง คุณเป็นคนขี้โกง
랜드마크 건설.
สวยแล้วครับ อ๋อ ลดบทก็บทได้นี่ อ๋อ ผมน่าจะบทตรงนี้เขา อุ้ยไม่น่าเลย ถอยหลังครับผม ถอยเบิ้ลไหมอ่าฮะ แล้วก็ไปลงเมืองเขาด้วยประเด็น อย่าบอกนะว่ากับเดทเธอก็แพ้อะ
My turn.
น่าสงสารสุดๆ กับเดทก็แพ้เนี่ยนะ เอาจริงดิ โอ้ยน่าจะไม่จริง น่าจะไม่จริง เขาน่าจะป้องกันลุงได้ ผมโดนเปลี่ยนให้กลายเป็นหุ่นกระบอกอะครับ แล้วผมก็ทำการ ทำการอะไร ผมไม่ทำอะไรเลยครับ ก็บินด่วน อ๋อ เขาน่าจะเล่นไม่เป็นละมั้ง เพราะว่า
포춘 카드
จี้ประจำตัวเขายังไม่เอามาใช้เลย ถือว่าจี้ประจำตัวไม่เหมาะกับน้อง ไอ้จี้ที่มันเป็นจี้ที่ให้แถมมา แปลก ดาวมีมีไว้เบิ่งเหรอ ดาวมีไว้เบิ่งอย่างเดียวเหรอ ทำไมเขาไม่ทำอะไรกับดาวเขาเลยอะแปลกมาก ปรอยก็แปลกไม่เอกแปลก อืม
포춘 카드
อุ้ย โล่ทองคล้องใจเยอะซะจริงๆ ตรงนี้ครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมพื้นที่ของผมถึงกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีสีล่ะ ว้าว นี่สินะคือความสนุกของน้องตัวละครใหม่อะไรเอ่ย ตัวละครประจำเดือนพฤศจิกายน
랜드마크 건설.
อาโบเดะ อ่ะรถบดบดไปเอาดึงมาได้ก็ดึงครับผม หมวกเขาไม่มีหรือไม่กัน แปลกเดทยังชนะได้ง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ แปลกมากแปลกสุดๆโคตรแปลก